ตอนนี้โรงทานของเรากำลังขายดิบขายดีเลยนะคะ พี่น้องประชาชนจะมารับน้ำส้มรับกระเป๋าแจกทานกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ที่วัดป่ามันปาสามัคคีนะคะนะ ก็ทำกับพี่ชายนะคะ ทำกับพี่ชายนะคะ เนี่ยพี่ชาย พี่ชายก็ไลฟ์สด เราก็ไลฟ์สดจ้ะ ประมาณนี้แหละจ้ะ รับบุญทั่วหน้า จับเอาเลยจ้า จับเอาเลยจ้า
สีชมพู หลานสาวก็เลือกได้ยัง
สีชมพู สีชมพูมันบ่มีเด้ มันมีแต่ส้มเนี่ย มีบ่จ้า
ข้างล่าง ข้างล่าง แม่ แม่ ข้างล่างยังอยู่เลยค่ะ
สีชมพูมีอยู่ติ บ่มีเนี่ยบ่
มีอยู่เด้ค่ะ
มีบ่ อ๋อ นี่เด้อ
เปิดขึ้น นี่แกะเลย
มีเบิ่งบ่ยาย เบิ่งบ่ หลานสาวสิเอาสีชมพูติ นี่ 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 มาแล้วจ้ะยาย นี่แหละวะ เอาเด้อค่ะยาย เอาสีหยังยาย สีส้มบ่ สีหยังจ้ะ เอาอะไร จับเอาเลยยาย ก็เอาโทรศัพท์อ้ายใส่นี่แหม นี่ เอาใส่นี่แล้วก็บีบให้มันอันนี้ นี่ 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 ใส่นี่ แล้วหนีบให้มันอันนี้ดีๆ เอา จับเอาเลย จับเอาเลยจ้า กระเป๋าเอาไว้ไปใส่อย่างเดียวยาย เอา
เคารพในสายบุญด้วยกันในวันนี้
โรงทานได้ขายดีเลยวันเนี้ย
ก็เป็นโชคดีที่พวกเราพวกท่านทั้งหลาย
อ้ายรัดให้มันแน่นๆ เด้อ
ในงานกฐิน
บ่ต้องให้มันตก
สามัคคีในครั้งนี้ ความสำคัญการร่วม
ถ้ามันหลวมอ้ายก็หมุนให้มันก่อน อันนี้ก่อน
คือความพร้อมเพรียงทั้งบ้านทั้ง
กินข้าวก็อิ่มกันแล้วก็แจกโรงทานกันจ้า ดูพี่น้องบ้านเฮา
ประชาชน พี่น้องทั่วทั้งหมู่บ้าน และญาติมิตร
อร่อยไหม
ตลอดจนสานุศิษย์
อิ่มหรือยังอ่ะ
เคารพศรัทธาในแนวธรรมในรอยธรรม ซึ่งท่านพระอาจารย์หลวงแก้ว ฉันทาธิโน เจ้าอาวาสวัดป่ามันปลาได้เป็นต้น
หอระฆังเนี่ยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ หอระฆังนี่งามมากนะคะ หอระฆังเนี่ย อ้ายบอกว่านานหลายหลายหลายนั่นเลย หลายปีเลยนะ ทำจากไม้ด้วยเลยนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นวัดป่านะคะ วัดป่ามันปานะคะเพื่อนๆ วัดป่ามันปานะคะ